ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมนะก็คือนะครับตัวเกมเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับก็คือตอนนี้เปิดให้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดจะอัปเดตอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะอัปเดตในส่วนคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับว่าจะอัปเดตในส่วนกิจกรรมอะไรบ้างนะครับของฟรีอะไรบ้างในวันนี้เนี่ยมาอัปเดตให้ทั้งหมดเลยนะครับก่อนจะรับชมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพี่กันด้วยนะครับผมนะถ้าครบ ห้าพัน ไลค์ภายในวันนี้วันเดียวพี่มีนะครับแจกบัตร Garena ฟรีๆกันด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่มี stream ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูใน stream ในแฟนเพจพี่ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าแบนเนอร์โคตรสวยดูดินะครับโอ้โหชุดดูชุดเนี่ย น่าจะเป็นชุดเอ่อชุดในตำนานนะครับชุดนี้น่าจะเป็นชุดในตำนานหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับผมนะเดี๋ยวพี่อัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนการอัปเดตนะครับ โอ บี ที่สามสิบสองเนี่ยมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับมาเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมหน้าตาอัปเดตก็ประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีในส่วนนะครับผม skin ปืนถาวรนะครับผมนะนี่ skin ปืนถาวรก็คือจะอยู่ในส่วน รางวัลของโหมด สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับถึง ยศเอ้ยถึง rank นะครับถึง rank Gold สามเราก็จะได้รับฟรีๆถาวรไปเลยนะครับส่วนค่า stat ยังไม่ยืนยันนะครับเดี๋ยวต้องรอเกมเปิดนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นการนะครับผมปรับปรุงทักษะตัวละครนั่นเองก็จะมีแม็กซิมนะครับโอลิเวียนะครับเซนแล้วก็สกายเลอร์นั่นเองนะครับสี่ตัวหลักๆนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นแสดงอันดับ rank ของคุณในโหมด สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับนี่แสดงได้แบบ ดูตา rank เนี่ยโคตรเท่เป็นห้าเหลี่ยมอ่ะโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับในส่วนนี้ก็จะแสดงแบบยังไง ทักษะของเรานะครับอ่าทุกตัวเลยนะครับเห็นปะในทีมนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมี skin อาวุธใหม่นะครับนี่เป็นลูกซองใหม่นั่นเองโอ้โหชาร์จได้ด้วยนะครับนี่ชาร์จได้ด้วยโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพร้อมใช้แล้วในโหมด Battle Royale นะครับผมและโหมด สี่ วี สี่ นั่นเองโอ้โหอยากเล่นแล้วว่ะนะครับแล้วก็แผนที่นิคมรกร้างครับจะเปิดให้เล่นในโหมด สี่ วี สี่ แล้วนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับโอ้โหที่จัดจัดนะครับแล้วก็จะมีนะครับนี่เห็นปะสิบสองกุมภานะครับนี่กิจกรรมตัวนี้โอ้โหที่จะจัดนะครับบอกเลยว่าที่จะจัดสิบสองกุมภาเจอกันครับผมเนี่ยกิจกรรมเนี้ยดูดิโอ้โห โคตรเอานะครับสำหรับกิจกรรมเนี้ยนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆน่าจะเปิด เอ่อเร็วๆนี้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูข้างในว่านะครับข้างในเนี่ยมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ขอเปิดแป๊บหนึ่งนะครับในส่วนอัปเดตนะครับมีอะไรกันบ้างมีเยอะแยะมากมายเลยในส่วนนี้นะครับนี่ก็จะมี เพิ่มของใหม่ในโหมด Craftland นั่นเองนะครับเฮ้ยเท่จัดดูดินะครับของเล่นใหม่โอ้โหโคตรเท่นะครับแล้วก็จะมีโหมดนี้แหละนะครับโอ้โห ปรับแต่งแผนที่ใหม่นะครับอ่าปรับ อ่าโหมดโหมดปรับแต่งด้วยโอ้โหเท่จัดๆเฮ้ยนะครับนี่แล้วก็จะเพิ่มประสิทธิภาพอื่นๆใน Free Fire Max ด้วยนะครับผมปรับปรุงล็อบบี้นะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ หัวหน้าทีมจะแสดงนะครับให้รู้ที่ ตั้งแต่หน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับผมอ่ะโอ้ยเอาว่าเอาว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็จะมีนะครับ แอนิเมชันของอาวุธถูกอัปเกรดให้เท่ยิ่งขึ้นเฮ้ยเวลาสับสับปืนจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> หรือถ้าวิ่งวะเนี่ยต้องรอดูนะครับต้องรอดูนะครับเนี่ยเออปรับเปลี่ยนใหม่นะครับโอ้ยเท่จัดๆแล้วก็จะมี feature ทั่วไปนะครับพวกตัวละครนะครับสกายเลอร์นะครับสกายเลอร์ปรับอะไรก็อ่านตามนี้ได้เลยนะครับพี่ไม่ขออ่านละกันมันยาวเนาะน้องๆก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็จะมีโอลิเวียด้วยนะครับนี่แล้วก็จะมีเซน นะครับผมนะแล้วมีแม็กซิมนะครับโอ้ย ต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมด สี่ วี สี่ นะครับอัปเดตเพิ่มนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีนะครับพื้นที่ใหม่บนเกาะสวรรค์นะครับแล้วก็โรงเก็บเครื่องบินนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี rank ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีโบนัส AirDrop นะครับต่อไปนี้ สี่ วี สี่ เนี่ยจะมี AirDrop ด้วยโอ้โห โคตรเท่นะครับแล้วก็จะเป็นแผนที่ใหม่นะครับนี่แผนที่ใหม่ในโหมด สี่ วี สี่ นิคมรกร้างนั่นเองนะครับก็คือเขาจะจับแผนที่ใหม่เนี่ยนะครับผมจับบางส่วนนะครับผมเอาไปตั้งในด่าน สี่ วี สี่ นั่นเอง สี่ วี สี่ ก็จะเป็นของด่านใหม่นั่นเองนี่เท่จัดๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ใหม่นะครับปรับแผนที่เกาะสวรรค์นะครับนี่ โคตรเท่นะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นปรับความ balance ของแผนที่นั่นเองนะครับนี่ก็คือปรับความ balance ต่างๆนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับอ่ามีโบนัสมี จัดไอคอนจัดลำดับก็คือที่พี่บอกไปนั่นแหละนะครับจัดไอคอน สี่ วี สี่ นะครับเป็นรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองบอกเลยว่าโคตรสวยสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆพี่ไปดูใน Free Fire Advance มาแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับทีนี้ ในส่วน Battle Royale นะครับผมก็จะมีปรับความเร็วของวงบีบนั่นเองเวลาวงบีบเราเนี่ยจะเร็วมากขึ้นนั่นเองแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นสีฟ้าอยู่ขอบโคตรสวยเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็จะปรับปรุงพื้นที่เขื่อนนะครับพื้นที่เขื่อนในแผนที่เกาะสวรรค์อันเก่าไปแล้วนะครับนั้นเก่าไปแล้วอ่านั้นเก่าไปแล้วนะครับผมดังนั้น หลังจากนี้คุณจะได้เห็นพื้นที่นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ใน map ใหม่นะครับใน patch ใน patch ใหม่นะครับผมนะใน patch ใหม่นั่นเองนะครับโอ้ยรอกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมภายในเกมนะครับอ่ามีกิจกรรมภายในเกมมีอ่าลดราคาของไอเทมที่ขายนะครับในตู้ซื้ออาวุธอัตโนมัตินะครับหีบอาวุธจะผลิตอาวุธที่ดีขึ้นนะครับเมื่อการแข่งขันผ่านไปนะครับผมความหายากของอุปกรณ์ใน AirDrop จะเพิ่มขึ้นเมื่อการแข่งขันผ่านไปนั่นเองนะครับโอ้โหอัปเดตหลายอย่างเลยนะเนี่ยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีพี่ลืมบอกเลยนะครับในส่วน iWall เนี่ยจะมากิจกรรมพิติ๊กนั่นเองนะครับกิจกรรมพิติ๊กนะครับสำหรับ iWall นะครับรับได้ในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมี airboard ฟรีด้วยนะครับส่วน skin ปืนฟรีๆเนี่ยก็คือจะรับได้ใน โหมด สี่ วี สี่ rank นั่นเองนะครับครบ rank ถึงโกสามรับฟรีๆเลยนะครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับกลไกการฟื้นฟูนั่นเองนะครับโอ้โหเพิ่มหลายอย่างนะครับผมในส่วนต่อไปอาวุธและความสมดุลนะครับก็จะมีอาวุธใหม่ด้วยนะครับ Charge Buster นั่นเองนะครับโอ้โหเป็นลูกซองใหม่โคตรเท่ มีมันมันชาร์จได้ด้วยนะครับแต่ว่ายิงปกติก็ยิงได้นะแต่เวลาชาร์จเนี่ยมันจะแรงนะครับแล้วก็เอาง่ายๆคือเวลาเรายิงเนี่ย damage มันจะกระจายมากกระสุนมันนะนะครับเวลาเราโดนศัตรูเนี่ยโอ้โหโดนหลายดอกมากนะครับเอาจริงนะครับถึงมันจะ กระจายออกนะครับลูกซองปกติเวลายิงมันกระจายออกใช่ไหมอันนี้มันก็คือกระจายออกแต่ว่า damage ก็คือโดนนะครับย้ำว่าโดนแรงด้วยนะบอกเลยว่าแรงด้วยนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นการปรับอาวุธนะครับอ่ะการปรับอาวุธก็มีตามนี้เลยนะครับหลายอย่างนะมีเสื้อเกราะนะครับมีอาวุธใหม่จาก Airdrop นะครับนี่อาวุธใหม่จาก Airdrop โคตรเท่นะครับผมแล้วก็จะมีโซนฟรีสไตล์ที่เปลี่ยนใหม่นะครับก็จะมีสนามฝึกซ้อมอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับนี่ก็จะมีคนมายืนแล้วก็หายไปให้เรายิงให้ทันนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเราก็มี gameplay ป้ายอาวุธนะครับ craft land นะครับฟังก์ชันนะครับจับคู่นะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับต่างๆนะครับก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็ถือว่า อัปเดตเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ patch นี้นะ โอ บี ที่ สามสิบสองนะครับส่วนใครที่ยังไม่อัปเดตนะครับตอนนี้เนี่ยรีบไปอัปเดตเลยนะครับตอนนี้เด้งให้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้เลยเห็นปะนะครับใครที่กดอัปเดตแล้วเนี่ยจะเข้าในส่วนตัวเกมได้นะครับแต่ว่าเข้าเกมยังไม่ได้นะครับจะเข้าหน้านี้ได้เห็นปะหน้ารูปแบนเนอร์ใหม่เนี่ยวิดีโอแบนเนอร์ใหม่นะครับจะเข้าได้เหมือนพี่นะครับแต่ว่ายังเข้าเกมยังไม่ได้นั่นเองครับนี่ประมาณนี้เลยปะ ใครที่เปิดแล้วตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกลับคำว่าสวัสดีครับ